เป็นมื้อที่สองเฮามาเสียหญ้าแต่ว่าหญ้าก็
โดยแม่นแหละ
บ่บ่ค่อยตึบหลายเนาะส่ำนี้
ก็บ่ตึบเพราะว่าแม่ไปเอาตัวใหญ่แล้วเด้
อืมแม่ตัดออกแล้วเนาะตัวใหญ่ยังแต่
แม่นแหละ ยังแต่ตัวน้อย
หญ้ามุ่นเนาะ
แม่นทุกมื้อเด้อันสาวนุ่นอยู่บ้านเฮ็ดหยังอยู่
อ๋ออยู่บ้านก็อยู่เรือนก็จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ช่วยพ่อแม่อั่นเฮ็ดสวนมันเฮ็ดสวนมันแล้วก็เฮ็ดนาโอ้ช่วงนี้เป็นช่วงนาแด่ก็กล้าเข้า
ฝนตกเด้เนาะ
เออกล้าเข้าแล้วแต่ว่านานี่ยังบ่ไถบ่มีลูกเขยมาช่วยไถนานี่
โอ้โฮ <laughs> มื้อนั้นไปหาสาวนุ่นเนาะก็บ่รู้รายละเอียดเด้อันไปก็บ่ค่อยเห็นไผเด้เห็นแต่แม่แล้วก็พ่อแล้วก็สาวนุ่นนี่ได้
แล้ว อ๋อ อืม
ครอบครัวทั้งหมดมีจักคนก็
โอ้ทั้งหมดก็มีห้าคนเนาะอันนุ่นนี่เป็นเอื้อยคนคนกกเลยแล้วก็มีน้องชายสองคนอืมลูกสาวกก
ลูกสาวกกเนาะ โอ้ยต้องรีบไปซอกแล้ว
เมียน
<laughs> ลูกเขยมาช่วยพ่อ
เมียน มีน้องชายสองคนแล้วก็คนหนึ่งก็เอาเมียแล้วแล้วก็ไปจ้างอันเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพุ่นแหละยังเหลือคนหนึ่งคนน้อยนี่แหละอยู่นำเฮาอยู่เรือนแล้วก็มีแต่นุ่นกับน้องชายกับพ่อแม่เด้อแล้วก็อยู่สวนเปลี่ยนกันได้นอนอยู่สวนพุ่นแหละ
อ๋อ อ๋อสมพอบ่เห็นเนาะ
อืม
อันขอถามได้อันสาวนุ่นได้อายุจักปีแล้วปีนี้
อู้อายุหลายแล้วปีนี้เท่าสามเท่าสี่แล้ว
บ่ว่า
<laughs> แท้โอ
เบิ่งตามตัวจริงกับอายุคือว่าบ่คือกันจักหน่อย
แก่แล้ว อือฮึ ก็อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะพี่น้อง
<laughs> น้องหุ่มก็ได้ถามเกี่ยวกับครอบครัวของน้องนุ่นเนาะก็
โดย
น้องนุ่นก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ก็อยากถามเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของน้องนุ่นเด้เป็นจั่งใด
อุ้ยเจาะลึกแท้ <laughs> เจาะลึกแท้ บ่เคยบ่เคยอั่นออกช่องผู้ใดแล้วก็บ่เคยออกช่องเจ้าของเองเนาะขนาดเขาเจ้าถามว่าอ่าค่าดองน้องนุ่นเท่าใดนี่บ่บ่เคยตอบเนาะแต่ว่ามื้อนี้จะมาตอบอยู่ช่องของน้องหุ่มเพิ่นเนาะ
อยากถามว่าน้องนุ่นน้องโสดบ่
โสด
โสดแท้ๆบ่
โดยอยากได้ลูกเขยอ่ามาช่วยพ่อแม่เฮ็ดนาเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็แม่นช่วงเฮ็ดนาแล้วบ่มีผู้ใดไถนาพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยเนาะ <laughs> ในสเปกบ่อันมักคนแบบใดคนสูงคนเตี้ยคนขาวคน
<laughs> โอ้สเปกแท้ก็น่าจะบ่มีเนาะอายุเราก็ว่าส่ำนี้แล้วเราก็จะเน้นความใส่ใจการดูแลเนาะเวลาหั้นอ่ามีคนมามักเนาะคันมักเราก็ต้องอ่ารับได้ในครอบครัวของเราว่าเออเราเป็นแบบนี้เนาะครอบครัวเราจนใดเราบ่มีหยังใดเขาเจ้ารับได้บ่ในสิ่งที่เราเป็นโอ้คันรับได้รักเรารักครอบครัวเราก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นสเปกแล้วเป็นสเปกของเราแล้วนะ
ดำ โดยแม่นแล้วเนาะ
โดย
เออน้องนุ่นอันขออนุญาตถามค่าดองของน้องนุ่นเด้เป็นจั่งใด <laughs> อันก็มี
อ๋อ
เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็ได้คอมเมนต์ถามน้องว่าอยากรู้ค่าดองของน้องนุ่นแด่เพราะว่าคือเคยเห็นน้องนุ่นไปถามแต่ค่าดองผู้อื่น <laughs> บ่ได้บอกค่าดองตัวเองเนาะมื้อนี้น้องหุ่มก็จึงขออนุญาตถามของสาวนุ่นแด่
อ๋อ อ๋อโอ้ยก็บ่เคยไปต่อไปใส่พี่น้องขนาดว่าอั่นเอ่อเขาเจ้าคอมเมนต์ของนู่นนั่นแหละว่าโอ้ยเป็นหยังไปโลกสัมภาษณ์แต่คนอื่นคือบ่เว้าค่าดองตัวเองแด่อันนี้เนาะพี่น้องอันนี้นุ่นก็จะมาตอบซ่องนี่ซ่องเดียวเนาะซ่องน้องหุ่มเนาะพี่น้องว่าอ่าค่าดองนี่นะนุ่นก็บ่สร้างสิว่าเพราะว่านุ่นก็เป็นอ่าลูกกกเนาะอยู่เรือนหั้นน่ะยังบ่ได้แต่งงานเป็นลูกกกแล้วบัดนี้
โดยเนาะ ลูกกดแถมลูกสาวเดียวของอีแม่อีก
อืมลูกสาวเดียวลูกกกแล้วก็อันค่าดอกนี่ก็อิงตามผู้เป็นอ่าเป็นพี่เป็นน้องแหละเป็นลูกป้าลูกอาเขาเจ้าเนาะเจ้าอยู่เรือนหั้นก็ค่าดอกนี่ก็ประมาณอ่าบ่บ่ฮอดอันนั้นประมาณสองพันนี่สองพันบาทล้านหนึ่งประมาณนี้แล้วก็ค้ำนี่สองบาทเนาะแต่ว่าคันว่าถูกอกถูกใจกันบางเทื่อก็โอ้ย
อืม
ก็สิลดเป็นห้าแสนบ่เป็นเท่าใดก็บ่ฮู้แต่ว่า
โอ
ว่าฮัก้แท้นี่บ่
ยเนาะ
บ่มีค่าดองพี่น้อง
ฮักแท้บ่มีค่าดอง
แต่ว่าคันว่าอิงตามปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเขาเจ้าจะว่าให้เอาตามอันตามค่าดองของบ้านเนาะ
โดย
บ้านวางออกเอ่อแนวใดว่าสมมุติว่าเขาเจ้าวางออกอ่าเฮือนหนึ่งอันมีลูกสาวนี่คันว่าเวลาแต่งนี่บ่ต่ำกว่าแปดล้านคำบาทหนึ่งซี้เนาะ
อ๋อ
เออเราก็ต้องได้ใส่ตามนั้นแต่ว่าอันที่นุ่นเว้านี่ก็คือเป็นอันพี่น้องของนุ่นแหละที่แต่งไปก็ได้ประมาณนุ่นเว้าหั่นแหละ
โดยอันบ่เอาไก่บ่เอาหมูแด่น่ะยังเอาหยังเอาหยังแด่
ก็มีแต่ว่ายามเราสู่ขวัญหั้นก็มีแต่ฆ่าหมูตัวหนึ่งฆ่าหมูตัวหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดฮีตคองหน่อยหนึ่งแล้วก็หมูหั้นก็มีมีแต่ว่าอันเราก็ได้คั่วกินอันอยู่ภายในงานหั้นแหละแต่ว่าแขกคนบ่ผู้หลักผู้ใหญ่คนอยู่ในบ้านเนาะเขามาเป็นสักขีพยานฮักของเราสองคนสินะก็มากินข้าวกินน้ำสามัคคีอยู่เรือนจักอ่าประมาณหนึ่งหั้นแหละหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าอันขาดบ่ได้ก็คือเหล้าไหเนาะ
โอ้ย
คนกะมุเฮานี่กินเหล้าไห
แม่นแหละ
ตามที่นุ่นเว้าอ่าเรื่องค่าดองหั้นเนาะพี่น้องก็บ่แม่นว่าอ่านุ่นเว้าเรื่องค่าดองที่ว่าโอ้ยนุ่นคือเอาค่าสินสอดน้อยแท้เป็นหยังคือบ่เอาหลายประมาณนี้ประมาณนั้นเนาะเอาค่าดองนี่บ่แม่นว่าโอ้ยบ่ฮู้จักกันเลยแล้วสิมาขอเงินค่าดองประมาณนี้ผู้ใดก็ใช้ได้ค่ะจะว่าจังนั้นน่ะนะมันบ่แม่นเนาะพี่น้องอ่าฮู้จักฮักแพงกันไปมาหาสู่กันแล้วก็โอ้ยมักฮักกันแท้ๆจึงว่าโอ้มาขอมาแต่งมันก็สิเป็นคือนุ่นเว้าหั่นแหละพี่น้องอันนี้นุ่นก็เว้าเป็นกลางๆเนาะให้พี่น้องอ่ารับรู้นำกันโอ้ยบางคนว่าโอ้ยค่าดอง สองพัน บาทขอห้าคนก็ได้อันก็แม่นคันว่าเจ้าบ่มีความจริงใจต่อเขานี่ก็ขอเป็นสิบคนก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เว้าด้วยความจริงใจว่าโอ้ยเฮาต่างคนก็ต่างมักต่างฮักกันแท้ๆแต่ว่ามักฮักนี่ก็คือเว้าแหละเรื่องค่าดองนี่ก็เป็นอ่าสิ่งหนึ่งที่เขาเจ้าวัดกันซื่อๆเนาะคันมัก
เป็นของนอกกายเนาะ
แม่นเป็นของนอกกายคันเฮามักฮักกันโอ้มันเฮาสร้างเฮาสาเฮาพัฒนาครอบครัวแล้วก็อ่าฮักแพงพ่อแม่เฮานี่โอ้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าหลายกว่านั้นเนาะ
แม่นหลังจากที่ไปขอค่าหมูสู่ฟันแล้วก็ยังมีงานดองบ่
โอ้อยู่บ้านนี่ก็มีมีอยู่จัดอันเป็นเทื่อที่สองคันว่าแม่นสมมุติว่ามาขอแล้วเนาะมาใส่คำใส่อันใส่คำใส่เงินให้พ่อแม่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ยังมีงานดองอีกงานดองนี่ก็จะเป็นความเข้าใจของเฮาสองคนและคู่บ่าวสาวนี่แหละแบบเบิ่งเงินอยู่กระเป๋าเฮาว่าโอ้เฮาก็สิพอ จัดงานได้ประมาณใดได้อ่าใหญ่บ่ได้น้อยบ่ได้ประมาณกลางบ่คันว่าอู้เฮาเอากันเป็น สองสาม ปีแล้วเนาะสมมุติว่าแบบมามั่นน่ะนะเป็น
อ่า
สองสาม ปีแล้วบ่มีเงินจัดงานดองเนาะมันก็แล้วไปเลยเนาะมันก็แล้วไปเลย้แบบ
โอ เนาะ
คันว่าโอ้เฮาไปซอกเงินมีเงินมีคำอยากจัดใหญ่โอ้ก็แล้วแต่เฮาอันนี้เนาะก็แล้วแต่ความสะดวกของเฮา
เราก็ อยากอยากจัดใหญ่ก็ต้องพยายามซอกเงินเนาะ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
อยากจัดน้อยก็เฮ็ดตามน้อย
แต่ว่าก็คือเฮาเว้าหั้นอันทำบุญสู่ขวัญตามฮีตคองประเพณีก็คืออ่าเห็นนั่นก็จะมีอ่าใส่คำใส่เงินแล้วก็ค่าหมูอันนั้นจะเป็นฮีตคองประเพณีของเฮา
อ๋อ
อันนั้นน่ะถือว่าแล้วฮีตคองเฮาอันกินดองกินแก้วนี่อันนี้ก็จะเป็นอ่าความเข้าใจของเฮาสองคนเท่านั้นก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะแบบตามฮีตคองของเฮาอยู่บ้านหั้นแหละก็บ่ได้จัดใหญ่โตดอกส่วนหลายเขาเจ้าก็จัดงานธรรมดาอยู่บ้านหั้นน่ะงานธรรมดาเพราะว่าต่างคนก็บ่มีเงินแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอันเออเอาคนไทยบ่คนต่างประเทศมันเป็นแนวใดเพราะว่าอยู่บ้านของน้องนุ่นหั้นก็อ่าบ่บ่มีชายแดนติดกับไทยเนาะส่วนหลายก็มีแต่ไปแจ้งอยู่ไทยพุ่นก็จะเป็นคู่ผัวเมียเนาะไปซอกเงินซอกคำอยู่พุ่นแล้วก็กลับมาก็มาแต่งกันอยู่พี่แต่ว่าบ่อันค่อยบ่ค่อยเห็นคนไทยหั้นนะมาแต่ง
เอออันสมมุติซะอันสมมุติว่ามีผู้บ่าวบ้านคนต่างประเทศบ่ว่าแต่คนไทยเนาะ
อืม
คนไทยสมมุติว่าแม่นคนไทยเนาะสมมุติ <laughs> คนไทยมาสู่ขออันสาวนุ่นก็จะเอา สองพันบาทนี่แหละหรือว่า
<laughs> อันนี้ อันนี้ก็
เอาต่างกันคนต่างแขวง
อ๋ออันนี้ก็ตาม
หรือว่าอัน
ตามเฮาก็ตึง
สาวนุ่นว่าสองพันบาทหั้นเป็นคนบ้านเดียวกัน
โอ้ สองพัน บาทหั้นแม่นคนบ้านเดียวกันนี่แหละคนบ้านเดียวกัน
เออแต่ว่าคน
คนต่างบ้านต่างเมืองต่างแขวงหรือว่าคนต่างประเทศนี่อันนี้ก็จะขึ้นกับบ้านเนาะเพราะว่าอ่า
อ๋อ
ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเจ้าจะสังเกตได้เวลาเจ้าอั่นมาขอเนาะสมมุติว่าอ่าน้องหุ้มมีคนมาขอสิเขาก็มาเบิ่งว่าโอ้ผู้นี้มันเป็นตาเอาเบิ่งอัธยาศัยเขาก็ต้องเบิ่งกันยาวๆแต่ว่าก่อนสิมาขอกันสิมาเอากันเนี่ยเว้าความหมดเฮาต้องรู้จักกันเห็นหน้าเห็นตาได้อู้ได้ลมกันที่น้องหุ้มถามมาเนาะชีวิตส่วนตัวกับอ่าครอบครัวของน้องนุ่นก็สิมีแต่ส่ำนั้นเนาะอ่าน้องหุ้มยังมีหยังสิถามอีกบ่เพราะว่าเฮาก็ลมกันโดนเติบ
อ๋อโดยก็น้องนุ่นตอบมาส่ำนี้แล้วน้องหุ่มก็จะบ่มีหยังถามแล้วก็เข้าใจแล้ว
อืม อืมหวังว่าคนเบิ่งก็สิเข้าใจเนาะก็จะบ่มีคนถามแล้ว
โดยน้องหุ่มหวังว่าพี่น้องเราจะเข้าใจเนาะที่เพิ่นได้ถามน้องหุ่มว่าอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของสาวนุ่นกับครอบครัวของสาวนุ่นเนาะเดี๋ยวนี้เราก็มาตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอบข้อข้องใจเนาะ
น้องหุ่ม แม่นแหละน้องหุ่มหวังว่าพี่น้องเราจะเข้าใจเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะน้องหุ่มกับสาวนุ่นก็จะมีเพียงส่ำนี้เด้ <laughs> ก็สิขอลาพี่น้องเราไปก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย